ขณะนี้สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ดำเนินการจัดทำแอปพลิเคชันประจำช่องเพื่อรับชมรายการย้อนหลังของสถานีผ่านระบบปฏิบัติการ Android โดยเข้าไปที่ Play Store แล้ว search คำว่า NBT Nakhonsithammarat กดติดตั้งดำเนินการต่อกระทั่งสามารถเปิดใช้งานได้บนหน้าจอของท่านซึ่งภายในแอปพลิเคชันจะประกอบด้วยไอคอน NBT ในนี้จะมี 7 เมนูย่อย คือ ประวัติ วิสัยทัศน์ ภารกิจ การรับชม เขตบริการ ที่ตั้งสำนักงาน และทำเนียบผู้บริหาร ไอคอนเว็บไซต์ของสถานี ไอคอนทีวีออนไลน์ ไอคอนรับชมรายการย้อนหลังต่างๆของสถานี เช่น รายการเช้านี้ที่เมืองนคร รายการข่าวท้องถิ่น รายการคุยสบายสไตล์สาวสาวๆ รายการรอบรู้ถิ่นไทย รายการระเบียงเมืองคอน และรายการอื่นๆของสถานี ไอคอน List คือไอคอนรวบรวมรายการทั้งหมดของสถานี และไอคอนติดต่อสอบถามข้อมูลจากทางสถานี ทั้งหมดนี้เพื่อความสะดวกและความสุขของผู้ชมรายการทางสทท.นครศรีธรรมราช สื่อท้องถิ่นสู่สากล